และวันนี้ก็มาถึงวันที่เราได้ซุปซีจาก Crybaby เป็นของตัวเองครั้งแรก โคตรดีใจเลยอะอยากให้ทุกคนดูให้จบนะคะ เพราะว่ารอบนี้กรี๊ดแตกลั่นบ้านเลยค่ะ เพิ่งเข้าใจความรู้สึกของคนที่กรี๊ดแตกลั่นบ้านก็ในวันนี้ ไม่คิดเลยจริงๆว่าวันนี้จะมาถึงกับตัวเอง ถ้าทุกคนได้ดูคลิปเราก่อนหน้านี้ก็จะเห็นว่าเราได้เกลือมาเยอะมากๆ ได้ตัวซ้ำมาก็นับไม่ถ้วน จะบอกว่า Crybaby Monster Tear เนี่ยเป็นคอลเลกชันแรกเลยที่ทำให้เราตัดสินใจเข้าวงการนี้ แล้วคอลเลกชันอื่นๆก็ค่อยมาตามเก็บทีหลัง เอาละค่ะถึงเวลาที่ทุกคนรอคอย
แม่
ช็อกค่ะ ช็อกไปแล้ว
แม่ ฮะ Secret เหรอ
ความรู้สึกครั้งแรกเป็นแบบนี้นี่เอง พอได้ย้อนกลับไปดูก็รู้สึกตลกตัวเองเหมือนกันนะคะ ว่าจะดีใจอะไรขนาดนั้น ไม่ดีใจได้ยังไงล่ะทุกคนดูน้องสิคะ dewy ผิว glow สาวเกาหลีมาเลย อยากอัดคลิปที่เปิดได้ secret มานานแล้วเห็นคนอื่นเขาเปิดกันแล้วโอ๊ยเขาดูมีความสุขจังเลย ในที่สุดวันนี้ก็เป็นของเรา วันนี้อาจจะตัดคลิปงงๆหน่อยนะคะ เพราะว่าจริงๆอ่ะเราเปิดการ์ดก่อนแล้วค่อยมาเปิดตัวทีหลัง ยังเหลือน้องอีกหลายบล็อกเลยไว้ว่างๆจะมาเปิดให้ดูนะคะ